ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่159ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
โทนพราหมณ์เมื่อรู้ว่าในขณะที่พวกเจ้าเหล่านั้นเผลอก็รีบดำเนินการฉวยพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาเก็บไว้ในมวยผม แล้วจึงแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน พระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดรวมได้8ทนานหรือ8ลิตรกษตะแต่ละพระองค์จึงได้ไปองค์ละ1ทนาน ในขณะที่โทนพราหมณ์กำลังดำเนินการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุอยู่นั้นเอง ท้าวสักกะจอมเทพได้สำรวจดูว่าผู้ใดเป็นคนฉวยเอาพระเขี้ยนแก้วเบื้องขวาของพระผู้มีพระภาคเจ้าไป เมื่อทรงเห็นว่าโทนพราหมณ์เป็นผู้ที่ฉวยเอา ไป จึงมีดำริขึ้นมาว่าแม้จะเป็นพราหมณ์ก็ไม่สามารถทำการสักการะอันควรแก่พระเขี้ยวแก้วได้จำเรานั้นจะถือเอาพระเขี้ยวแก้วนั้นไว้ จากนั้นก็ทรงนำพระเขี้ยวแก้วออกมาจากมวยผมของโทนะพราหมณ์แล้วนำมาบรรจุไว้ในผอบทองคำเอาไปยังเทวโลกประดิษฐานไว้พระจุลามณีเจดีย์ครั้นแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โทนะพราหมณ์ก็คลำที่มวยผมของตนเอง แต่หาพบพระเขี้ยวแก้วได้ไม่ เนื่องด้วยที่ตนลอบฉวยเอามาโดยกริยาอันมิชอบจึงไม่สามารถแม้แต่จะสอบถามว่ามีผู้ใดเอาพระเขี้ยวแก้วของเราไปหรือ ไม่ จึงได้แต่โทษในตนเองว่าก็เป็นแต่เพียงตัวเจ้าเองเท่านั้นไม่ใช่หรือที่เป็นผู้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุแล้วเหตุอันใดจึงไม่รู้ว่าได้เก็บพระเขี้ยวแก้วนี้ไว้ยังที่แห่งใดโทนะพราหมณ์ดำริว่าทนานหรือที่ตวงทองคำนี้ก็มีคติดังพระบรมสารีริกธาตุเช่นกัน ในเมื่อเราไม่ได้พระเขี้ยวแก้วแล้วก็จะขอเอาทนานทองคำนี้ไปบรรจุไว้ในพระสถูปแทน จากนั้นจึงได้กล่าวออกมาเสียงดังว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย โปรดประทานทนานหรือที่ตวงทองคำใบนี้ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดเหล่ากษัตริย์ทั้งหลายก็ ยินยอม ให้แต่โดยดี ในเวลาต่อมาพวกกษัตริย์โมริยะแห่งเมืองปิปผลิวันได้สดับว่าบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จปรินิพพานแล้ว ยังในกรุงกุสินารา จึงได้จัดส่งทูตไปหาพวกเจ้ามัลละแห่งกุสินาราเพื่อขอส่วนแบ่งในพระบรมสารีริกธาตุบ้าง แต่พวกเจ้ามัลละแห่งกุสินาราตอบกลับมาว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นได้กระทำการแบ่งอย่างเท่าเทียมกันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ขอพวกท่านจงนำพระอังคารหรือเถ้ากระดูกไปแทนเถิดด้วยเหตุนี้พวกทูตจากเมืองปิปผลิวันจึงได้นำแต่พระอังคารกลับไปแทนฝ่ายพระเจ้าอชาตศัตรู ทรงมีรับสั่งให้ดำเนินการสร้างพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและให้ดำเนินการจัดเตรียมงานมหกรรมในกรุงราชคฤห์ไว้ล่วงหน้า แล้วอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากกรุงกุสินาราไปยังกรุงราชคฤห์ซึ่งเป็นระยะทางประมาณ 25 โยชน์หรือราวๆ 400 กิโลเมตรโดยในระหว่างทางมีรับสั่งให้ขยายถนนที่อยู่โดยรอบพระสถูปให้กว้าง 8 อุสภะหรือ 400 เมตรปรับระดับพื้นให้เรียบเสมอกัน โดยพระบรมธาตุนี้จะถูกบรรจุไว้ในรังทองคำกลางกั้นด้วยกรงเหล็กแล้วจัดให้มีคนคอยดูแลอยู่ในบริเวณนั้นโดยรอบโดยระหว่างทางที่ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนี้เองให้ทำการบูชาด้วยมหาสักการะตลอดทางดุจเดียวกันกับเหล่าเจ้ามัลละแห่งกุสินาราได้กระทำการบูชาระหว่างมกุฏพันธนะเจดีย์กับสันถาคาร เมื่อขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาถึงกรุงราชคฤห์พระเจ้าชาติศัตรู ได้ทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในสถูปและดำเนินการจัดงานมหกรรมเฉลิมฉลองด้วยการสักการะอันยิ่งใหญ่ ในขณะที่เหล่ากษัตริย์อื่นๆต่างก็นำพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุไว้ในพระสถูปในแว่นแคว้นของตนเองแล้วดำเนินการจัดงานมหกรรมเฉลิมฉลองเช่นเดียวกันในที่นี้คือกษัตริย์ ลิชวี แห่งเมืองเวสาลีสร้างพระสถูปบรรจุในเมืองเวสลีกษัตริย์สักยะแห่งเมืองกบิลพัสสร้างพระสถูปบรรจุในเมืองกบิลพัสกษัตริย์แห่งเมืองอลกัปสร้างพระสถูปบรรจุในเมืององค์อลกัปกษัตริย์โกลิยะแห่งเมืองรามคามสร้างสถูปบรรจุในเมืองรามคามกษัตริย์แห่งเมืองเวททีปะสร้างสถูปบรรจุในเมืองเวททีปะกษัตริย์มละแห่งเมืองปาวาสร้างงอสถูปบรรจุในเมืองปาวากษัตริย์มละแห่งกรุงกุสินาราสร้างสถูปบรรจุในเมืองกุสินารากษัตริย์โมริยะแห่งเมืองปิภลิวันสร้างสถูปบรรจุพระอังคาร ในเมืองปิภลิ วัน ส่วนโทนะพราหมณ์สร้างสถูปบรรจุทนานหรือที่ตวง ทองคำ